สวัสดีครับเพื่อนๆครับคุณผู้ชมครับ มาพบกับเกมใหม่อีกแล้วครับ เป็นเกมจีนนะครับเกมใหม่นะครับจอมยุทธ์เทพมังกรนะครับ เป็นเพลเอ่อเกมที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อวันที่สิบตุลาที่ผ่านมานี่เอง
พุ่ง
นะฮะเกมใหม่ตอนนี้เยอะมากครับ เล่นกันไม่หวาดไม่ไหวนะฮะเกมเก่าๆนี่ไม่ได้มีโอกาสวนไปเล่นเลย นะ จอมยุทธเทพมังกรนี่จะมี
จงกระบี่ไร้เทียมทานฟาดฟันอสุระ
สี่รูปแบบสี่ตัวสี่อาชีพนะครับ สี่อาชีพนี้สองแล้วนะครับนี่เป็นเสวียนจง สายอาชีพ สายอาชีพจะอยู่ด้านขวานะครับด้านขวา เป็นกระบี่ กระบี่กับลมปราณสองอย่างนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับสายอาชีพจะอยู่นี่นะครับ เสวียนจงและอันต่อไปเป็นพินราตรี พินราตรีนะครับ
เสียงพิณเบิกเนตร ผู้พิทักษ์จักรวาล
นะฮะพินราตรีนี่เป็นเป็นหญิงนะ ลด background นิดนึงนะครับ พินราตรีนี่เป็นหญิงนะฮะก็มีเป็น อ่ามีพินกับกับเป็นหมอเป็นเป็นฮิวคืนชีพนะครับ แล้วก็เป็น ธนู ranger ธนูสวรรค์นะฮะ ก็เป็นธนูกับยานนะฮะธนูนี้จะเป็นตัวละครเด็กเป็นโลลินะครับ นะหมุนเอานิ้ว ลูดจอซ้ายขวาก็จะหมุนตัวละครดูได้นะครับตัวละครเป็น สาม ดี สไตล์อนิเมะนะครับ น่าจะมีแค่สี่รายการเท่านี้นะครับสี่อาชีพนะฮะ นะอาชีพแรกก็จอมทวนนะครับมีทวนแล้วก็เกราะ มีสองอย่างนะครับ แล้วก็ดาบนะฮะเสวียนจงนี่ก็คือน่าจะเป็นดาบนะฮะ เป็นกระบี่แล้วก็เป็นพินแล้วก็
เสียงพิณเบิกเนตร
อ่าเฟงพินนี่เป็นสาวน้อยหน้าหวานนะครับแล้วก็ไปโลลิ ก็คือ อ่า ธนูนะครับธนูกับยานนะครับ ฮะเราลองเลือกดูเอาอะไรดีเอ่ย อ่าอะไรดีเอ่ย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  เอานี่ก่อนดีไหมจอมทวนเนี่ยแล้วกันเออดูเท่ธรรมะทแมงดีนะครับจอมทวนนะครับ ต้องใส่ชื่อก่อนนะครับใส่ชื่อก่อนเราก็ใส่ไปเลยตามระเบียบของเราก็คือ ใส่ให้เราจำได้ง่ายๆ นะ ตามใจฉัน ใส่เรียบร้อยเสร็จปั๊บตกลง ตามใจฉันมาแล้วครับสร้างตัวละครเลย ชื่อของตัวละครยาวเกินไปอ้าวแล้ว นะยาวเกินไปครับเอาออกมั่งนะครับออกมั่ง ตามใจเอาซีก็แล้วกันเหมือนกับ เทพกระบี่คลิปเกมที่แล้ว อ่าตามใจซีเข้ามาแล้วนะครับ คือตามใจฉันนะฮะ นะก็มีเนื้อเรื่องนิดนึง สร้างตัวละครมีแค่นี้เองนะครับ ไม่มีการสร้าง อวตารคือ สร้างแบบลักษณะ สร้างใบหน้า ตกแต่งใบหน้า เสื้อผ้าหน้าผมอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ สร้างตัวละครก็คือเลือกเลือกอาชีพ แล้วก็ใส่ชื่อ แค่นั้นเข้าเล่นได้เลยนะครับ ดูแล้วน่าจะเป็นลักษณะเกมจีน ประเภทเวลเร็วนะครับอ่าแตะไปนะครับเขาไกด์มาเราแตะไป นี่ฮะ ติดตั้งมาหลายวันแล้วแต่ว่าไม่ไม่ไม่เข้ามาลองไม่ได้เข้ามาลองเล่นเพิ่งจะเนี่ยเล่นครั้งแรกเนี่ยเป็น อี พี แรกเลย ก็แป๊บเดียวเราเลเวลสามแล้วนะครับ เนี่ยแค่นาทีก็กว่า เลเวลสามไปแล้ว ก็เป็นไปตามเกมสไตล์จีนประเภทนี้นะฮะ เดินหน้าท้าตะลุยเวลเร็ว นะฮะ มีเนื้อเรื่อง มี เขาเรียกอะไรอ่ะซับไทยให้อ่านนะครับมีซับไทยให้อ่าน แต่เสียงภาคอันนี้ ใช่ไทยไหมอ่ะ เดี๋ยวรอฟังเสียงภาคเขา แต่เกมเกมจีนเกมที่แล้วอะไรอ่ะ กระบี่เทพเทวานะเป็นเหมือนเสียงไทยเนาะ ยังไม่มีเสียงภาคเลยนะครับน่าจะ เป็นเสียงจีนนะ เป็นเสียงต่อสู้โฮฮะแฮะเฮ้ยอะไรพวกเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยฮะ เอ้ย เอ้ยสู้กับใครเอ่ย อ่าสามารถที่จะเลื่อนซ้ายขวาได้นะครับปรับบนล่างได้นะครับ อ่ารับรางวัลเลยใส่ของได้ของใหม่ใส่เลย นะฮะ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเลื่อนมุมมองลงล่างอีกหน่อยสิโอ้ ของมาทำ ติ๊กเลื่อนจอไม่ทันเลยอ่านี่นะครับนี่คือ มุมก้มนะฮะมุมก้ม มุมก้มเสร็จนี่มุมเงยอ่ะดูก้นม้านะครับ แล้วก็หมุนซ้ายขวาได้รอบตัวนะครับหมุนซ้ายขวาได้รอบตัว อ่าหัวใจจิ้งจอก แป๊บเดียวเลเวลสิบสามแล้วครับ เป็นลักษณะคล้ายๆกับเกมไอ้กระบี่เทพเทวาคลิปที่แล้วนะฮะคล้ายๆกันนะเนี่ยนี่ก็คือเป็นเป็น quest ของเขานะครับแล้วข้างบนนั้นก็จะเป็น อ่าเกี่ยวกับสเปคของตัวละคร นะฮะ ถ้าดูตัวละครมีพลังต่อสู้ขึ้นมาสามหมื่นกว่าแล้วแป๊บเดียวนะฮะสันตินะครับสันติ วี ไอ พี ไม่ใช่นะเป็นศูนย์นะครับ สันติก็คือไม่ตีไม่ตีกับผู้เล่นคนอื่นๆนะฮะตีแต่กับ กับบอสตามเนื้อเรื่องกับพวก monster เท่านั้นเองเลเวลก็สิบสามอยู่ตรง ตัวละครเนี่ยเลเวลอยู่นี่ นี่ฮะเลเวลอยู่นี่สิบสามตัวเล็กๆเนี่ยนะครับ ก็จะเหมือนกับ เกมจีนทั่วๆไปนะครับ นะฮะ มุมนี้ก็จะเป็นอีกเมนูหนึ่งนะฮะ ไวมากครับเนื้อเรื่องเดินไวมากเลยนะครับไวมากเลย จะทำลูกศรชี้แนะนำอะไรนี่ครับไม่ทันเลยแท็กลูกศรไม่ทันเลย อ้าวไปซะแล้วเนี่ยฮะ บริเวณขอบจอด้านขวานะครับขอบจอด้านขวาทั้งบนทั้งล่าง ก็จะเป็น อ่าเป็นเมนูขอบขอบจอขวาล่างนี่จะเป็น เหมือนเกมทั่วๆไปทุกเกมนะก็จะมีปุ่ม skill ปุ่มบังคับยิงนะฮะบังคับการใช้ skill ต่างๆนะฮะ แล้วก็ เอาข้ามได้นะครับที่มุมบนขวามือนะครับแตะข้ามได้นะครับข้ามบทสนทนา แล้วก็จะมีแผนที่เล็กๆนะครับที่มุมบน ขวามือเลยเห็นไหมฮะ อ่าตอนนี้เจอ monster แล้วเนี่ยครับแผนที่เล็กๆนะครับบริเวณนี้ก็จะเป็นเมนูเกี่ยวกับพวกร้านค้ากระเป๋า นะฮะ ผ่านไปแล้วนะครับเลเวลสิบเจ็ดแล้วนะฮะเห็นไหมฮะเลเวลสิบเจ็ดแล้วยังไม่ถึงสิบนาทีเลย เลเวลสิบเจ็ดแล้วนะครับ นะข้ามไปเลยบทสนทนาข้ามปั๊บมู่อีเท่ง อ่าไปไปคุยกับมู่อีเท่งแล้วไปไหนมันอยู่ตรงลานหน้าเสารีเสี่ยวริบยี่ปะเนี่ยหุย เจอคู่ต่อสู้ นักสู้ ยูวินป้ายูวินป้านะฮะยูวินป้านะตัวตรงกลางจอด้านบนนะครับพลังเขาลดลงควบควบควบยูวินป้านี่เลเวลสิบเก้านะฮะแต่ของเราเลเวลสิบแปด สิบแปดชนะสิบเก้าได้นะครับได้อยู่นี่ ได้ของมาแล้วใส่เลย ได้ของใหม่มาใส่เลยนี่ตามตลับเกมจีนครับ มี bot ด้วยนะครับมี bot ด้วยเห็นไหมฮะอยู่ที่บริเวณแถบ skin ข้างล่างแถบ skill นะครับมี bot ให้ด้วย โอ้อะไรเนี่ยได้เลยเอ่ยเติมเงินอ๋อแนะนำให้เราเติมเงิน อ่านะครับ อ่ามีการ ชูกำปั้นให้แกร่งขึ้นนะฮะทำไงให้แกร่งขึ้นแล้วก็มา นั่งสมาธิ นี่ฮะมีนั่งสมาธิด้วยบริเวณนี้ครับ นี่ฮะนั่งสมาธินี่ทำนี้ให้แกร่งขึ้นอันนี้ใช้บอทนะครับ ตอนนี้เรากำลังใช้บอทอยู่ แต่ถ้าเรายกเลิกบอทเนี่ยเราก็ต้องแตะ ต้องใช้ skill เอง นะฮะแตะการ ต่อสู้เองโอ้โหมันก็เป็นเรื่องที่ ว่าไปก็ยุ่งยากพอสมควรนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่มีธุระอะไรนั่งเกาะจอเล่นอยู่อะ ก็แตะเองก็ดีเหมือนกันก็ได้อรรถรสในการเล่นเกมไป เหมือนจะเต็มเต็มหน่อยอะ แต่พอเราใช้บอทเนี่ยเหมือนว่าอรรถรสมันก็จะเบาไปนิดนึงเหมือนเราเป็นแค่ เป็นผู้นั่งดูแล้วก็เป็นคนที่คอย เหมือนเป็นอะไรล่ะ เหมือนเป็นผู้จัดการทีมอะไรประมาณนั้นเนี่ย ถ้าเกมนี้ก็เป็นเรื่องว่าเราก็เป็นผู้จัดการส่วนตัวของตัวละคร คอยแตะให้ใส่อาวุธเปลี่ยนอาวุธใหม่อัปเดตอาวุธ เนี่ยเพิ่มพลังสั่งให้นั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ย เราเหมือนเป็นผู้จัดการส่วนตัวของเขา แต่ถ้าเราเอายกเลิกบอทออกแล้วเราทุกอย่างแตะเองหมดเนี่ยสู้เองอะไรเองอันนั้นแหละ ตัวละครนั้นก็คือเป็น เป็นอวตารของตัวเราว่ากันเถอะ นะแต่ว่า ก็เลือกได้ทั้งสองอย่างครับแล้วแต่จังหวะเวลาถ้าเรามีธุระหรือไม่ว่าง อย่างเงี้ยแต่ต้องการที่จะให้เกมอ่ะมันตัวละครเราเนี่ยเก็บเวลเดินหน้าไปเรื่อยๆเราก็ใช้บอท ได้นะฮะใช้บอทแล้วเราก็ได้ไม่เสียงานแล้วด้วย เกมก็เดินหน้านะครับแล้วพอเรามีเวลาเราก็มาเล่น ข้ามนี่ บอกลาความโสดจี้เนี่ยเดี๋ยวนี้เกมจีนจะเป็นอย่างนี้นะฮะจะเริ่มมี มีไปไปจีบกันในเกม นะฮะ เล่นกันไปเล่นกันมาไปรู้จักกันในเกมไปจีบกันไปแต่งงานกันในเกม เออแล้วดีไม่ดีถ้าโสดทั้งคู่ก็อาจจะเอามาแต่งงานกันนอกเกม นะฮะแต่ว่าถ้าไม่โสดก็ ไอ้ฟังก์ชันนี้ก็จริงๆแล้วก็ข้ามๆไปมั่งก็ได้ฮะ เนาะเพื่อ ครอบครัวเราจะได้ไม่มีปัญหา ไม่งั้นเราเล่นปั๊บไปแต่งงานในเกมไป คุ้นเคยสนิทสนมกับ คู่เดทในเกม เดี๋ยวไอ้ตัวจริงที่อยู่นอกเกมก็จะ เอาละ มีงอนมีอะไรมีงองแงงงองแงง นะฮะก็ไม่ต้องทำเหมือนกันเราก็เล่นเกมสนุกสนุกของเราไปนี่ดีแล้วนะ ไอ้ฟังก์ชันที่เขาให้มาก็ยกให้คนโสดเขาไปเล่นกัน เราคนถ้าคนไม่โสดเราก็ปล่อยผ่านฟังก์ชันนั้นเราก็ไม่ใช้ นะฮะเอาแค่ความสนุกสนานอย่างเดียวนะครับ นะอย่างนี้ดีกว่านะเล่นเกมไม่ให้เกมเล่นเราเออเนี่ยฮะ เนี่ย เราเล่นเกมอย่าให้เกมเล่นเราถ้าเราเล่นเกม ไปเพลิดเพลินกับมันอินไปกับเกมมากๆเนี่ยบางทีเกมมันเล่นเรานะ เนี่ยฮะเกมมันเล่นเรา แย่เหมือนกัน ง่ายๆก็คือ ก็มีเคยได้ข่าวว่ามีบางท่าน เล่นเล่นเล่นแล้วเติมเงินไปเอ้นี่ขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สองขั้นที่สามขั้นที่สี่อันนี้หมายความว่าไง อ๋อให้ขึ้นไปท้าท้ารบในหอคอยต่อสู้นะครับ ตรงนี้ทำไง อ่าบอทไม่เดินล่ะ แต่บอทปั๊บ เฮ้ยบอทไม่เดินไม่เดินอ่ะ ผู้คุมห้องสอบเราน่าจะต้องเข้าไป ทดสอบฝีมือแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์ฐานศิษย์อาจารย์ ระบบสัจจาวุธเปิดแล้วเปิดที่เลเวลยี่สิบเก้าแต่เรายังไม่ถึงนะครับ เราก็นี่เลยหอเชื่อมฟ้า อ๋อเขาให้ท้าทายนะครับไป ไม่เข้าไม่ได้นะครับ นะฮะเกม อาร์ พี จี เดี๋ยวนี้ก็จะมีหอนะครับให้เราให้เราไปเล่นไม่งั้นเดี๋ยวบางที ผู้เล่นก็เล่นไปเล่นมาเบื่อไม่มีอะไรจะเล่นแหละ ก็จะมีหอคอยให้เข้าไปต่อสู้ ขึ้นหอคอยไปทีละขั้นละขั้นแต่ละหอคอยแต่ละขั้นแต่ละห้องก็จะมีบอส มี monster อยู่มีคู่ต่อสู้แข่งแข็งแกร่งขึ้นแกร่งขึ้น นี่ฮะตอนนี้ mmorpg แทบทุกเกมเลยก็จะมีหอคอยออกมานะฮะ อ่ะนี่เราท้าทายแค่เราไปสู้แค่ชั้นเดียวนะครับชั้นที่หนึ่งแล้วก็ออกมา ออกมาแล้วก็เดินไปไหนต่อ นะฮะ สามารถที่จะเกมสามารถที่เดินหน้าได้แล้วนะครับเมื่อกี้นี่เดินหน้าไม่ได้เพราะเราต้องเข้าหอคอยก่อน quest ให้เราเข้าหอคอยพอเราเข้าไปสู้หอคอยสักรอบหนึ่งแล้ว ก็โอเคแล้ว เราก็ผ่านแล้วก็ไป quest อื่นได้นี่ลุยต่อแล้วนะครับ เราคอยแตะข้ามบทสนทนาที่จริงถ้าไม่ข้ามก็ได้นะเนี่ยมันก็ห้าสี่สามสองหนึ่งไป auto เลยนะครับเนี่ยไปเลย เนี่ยให้ไกด์มาถ้าเราไม่แตะตรงนี้ล่ะ ไม่แตะนี้มันต้องรอเสียเวลาหน่อยอ่ะเราแตะเลยแล้วกันเมื่อเราอยู่หน้าจอ อ่ะติดอะไรอ่ะ ราชาปีศาจส่วนตัวปราบปีศาจ ไปอ๋อเขาไกด์ให้เราแตะไปเราก็ไม่ไป นี่ฮะเกมเล่นไม่ยากครับง่ายๆยิ่งเกมจีนด้วย ยิ่งเนี่ยรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็ง่ายๆเล่นเพลินๆนะครับรอรถเมล์ รอแฟนแต่งตัวจะออกไปทานข้าวนอกบ้านอะไรเงี้ยครับ เนี่ยนั่งเล่นเพลินชิวๆไม่มีปัญหาไม่ต้องหงุดหงิดเรื่องการ นั่งเฉยๆไม่รู้จะทำอะไรนั่งรออย่างเงี้ย นะแฟนก็แต่งตัวไม่เสร็จสักที อย่างเงี้ยฮะ ก็มีเกมเล่นซะมันก็ไม่หงุดหงิด นั่งรอรถเมล์โหเมื่อไหร่ก็ไม่มาสักที อะไรเงี้ยฮะ ก็เอาเกมออกมาเล่นเลย เนี่ยแต่ว่า ก็มีข้อแม้อย่างว่า มือถือเราต้องมีเน็ตนะครับเบอร์เราเนี่ยต้องต่อเน็ต รายเดือนไว้ แต่จริงถ้าไม่รายเดือนก็ใช้ประเภทชั่วคราวก็ได้ถ้าเกิดเราจะ เดินทางไปแล้วมันไปติด ไปติดอีตรงรอรถนานอย่างเงี้ยเราก็ อาศัยแค่ต่อเน็ตแค่วันเดียวก็ได้ครับยี่สิบสี่ชั่วโมง สิบเก้าบาทอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งเล่นไป ช่วงรอนะครับก็เพลินๆดีนะเพลินๆดีเนี่ยเราปราบบอสจะเสร็จแล้วอีกนิดเดียว เนี่ยราชาผีดิบพันปี เนี่ย เป็นลักษณะเกมเป็นลักษณะของของหนังกำลังภายในอ่ะ นะแต่ว่าเอามาเป็น mmorpg ซึ่งใช้บอทได้ ใช้บอทได้เล่นเองได้ก็สนุกดีครับสนุกดีครับ เอาไว้สำหรับเรียกอะไรล่ะ อ่ะออกเลยนะออกเลยไม่งั้นต้องเสียเวลาสามสิบวิ เกมก็จะโหลดเป็นช่วงๆนะครับโหลดข้อมูลสร้างการ สร้างภาพตัวละครเนี่ย เป็นช่วงๆ ไปแล้วครับไปคุยกับใครครับ นักกระบี่ปริศนา เนี่ยออกแบบตัวละครเท่นะครับ แล้วก็กราฟิก location ก็สวยงามนะครับนี่ location ในเมืองนะ โอ้ยังกับไปเที่ยวประเทศจีนเลย เนี่ยเราไม่มีโอกาสไปเที่ยวประเทศจีนเราก็อย่างเงี้ย ดูหนังจีนมั่งแต่นี่มันเล่นเกมจีนเนี่ยโอ้โหเนี่ยใช่เลยเหมือนเหมือนได้ไปจีนเลย สู้เลย อ่ะ ไปต่อเลย เลเวลเราขึ้นไปถึงไหนแล้วเนี่ยสามสิบเอ็ดแล้วนะครับ ระบบสำนักจะเปิดในเลเวลสามสิบสามก็จะเปิดแล้วมีสำนักเข้ามาช่วยเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ที่มุมอ่ะอยู่ที่ขอบขอบขอบขวาของจอนะครับ อันนี้อยู่ใน Battle Mode นะฮะ Battle Mode ที่ต่อสู้กับบรรดายอดฝีมือ ในสุดเราก็จัดการยอดฝีมือได้หมดโอ้มันไม่หมดมันมาอีก ต้องจัดการยอดฝีมือนี้เท่าไหร่เนี่ย เอ่อตรงไหนอ่ะ ไม่มีบอก โอ้โหใช้กำลังภายในน่าดูเลย จอมทวนของเรานี่ นะฮะ นี่ครับ จอมยุทธเทพมังกรนี่มันน่าจะต้องมีการแปลงเป็นมังกรนะเนี่ย ในช่วงที่เลเวลตัวละครเราสูงสูงแล้วน่าจะต้องมีการไปเอาของไปเอาอะไรสักอย่างแล้วแปลงร่างได้อย่างนั้นไหมเนี่ย ก็คงต้องลองเล่นกันไปเรื่อยๆนะครับเล่นกันไปเรื่อยๆยาวๆหน่อยถึงน่าน่าจะรู้ว่าเกมมันจะเป็นยังไง นะฮะ แต่เบื้องต้นเนี่ยก็คือลักษณะการเล่นวิธีการเล่นสไตล์การเล่นเหมือนกับเกมจีนอีกหลายๆเกม นะฮะ ก็เพลินๆดีครับ โอเคครับสำหรับคลิปแรกนะครับของ อะไรอะจอมยุทธเทพมังกรนะครับก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เป็นกำลังใจให้ตามใจฉันเสมอมานะครับแล้วเข้ามาชมคลิปเกมของเราใน playlist เล่นเกมเพื่อชาติ ซึ่งเราได้รวบรวมคลิปเกมทั้งหมดเอาไว้ใน ใน playlist นั้นนะครับคลิปเกมล้วนๆ ขอบคุณอีกครั้งครับด้วยใจจริงครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทั้งครอบครัวครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ อ่าผ่านพอดีเลย ผ่าน quest พอดี